แก้มไม่แก้มจังว่าแก้มปิงสิงแก้มเจ้าปิงสิง ตะลุงเหนียวสั้นขึ้นไปผู้ผาตันลงมาหิวสันสัน ยันเตพี่คิดนำเฮ้ยบ่แล้ว นะ โอ้ละนอ คนเอ๋ย <coughs> การล้ำถูกเมื่อนี้ล้ำแข้งล้ำขันล้ำประชันล้ำลบญาติกะแนงสิ่งตัวเป็นหมอมวยแซมเปลี่ยนสิ่งกันกันแซง ญาติกันแรงญาติ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะแหมกำลังม่วนเพลินเลยนะคะกำลังเซิร์ฟ
ล้ำตากาสี
ตะละลาอยู่เลยค่ะ วันนี้ประเพณีวัฒนธรรมอีสานที่รายการอบจอนุมัติจะมานำเสนอให้กับคุณผู้ชมได้รู้จักแล้วก็รับทราบกัน หมอลำค่ะ หมอลำต้องอีสานเท่านั้น หมอลำถึงจะม่วนนะคะ หมอลำมีความเป็นมาแบบไหน และหมอลำมีดียังไง วันนี้อบจอนุมัติมีมานำเสนอไปกันเลยค่ะ
ความเป็นมาของหมอลำ หมอลำ เป็นรูปแบบของเพลงลาวในประเทศลาวและภาคอีสานของประเทศไทย สามารถแบ่งออกได้เป็นหลายอย่างตามลักษณะทำนองของการลำ เช่น ลำเต้ย ลำกลอน รำเรื่อง รำเรื่องต่อกลอน ลำเพลิน ลำซิ่ง รวมทั้งลำตัดในภาคกลางก็จัดได้ว่าเป็นหมอลำประเภทหนึ่ง คำว่าหมอลำมาจากคำสองคำมารวมกัน ได้แก่ หมอ หมายถึงผู้มีความชำนาญ และลำ หมายถึงการบรรยายเรื่องราวต่างๆด้วยทำนองอันไพเราะ ดังนั้นหมอลำจึงหมายถึงผู้ที่มีความชำนาญในการขับร้องวรรณคดีอีสาน โดยการท่องจำเอากลอนมาขับร้อง หมอลำนั้นมีหลายประเภท เช่น ลำโบราณ เป็นการเล่านิทานของผู้เฒ่าผู้แก่ให้ลูกหลานฟัง ไม่มีท่าทางและดนตรีประกอบ ลำคู่หรือลำกลอน เป็นการลำที่มีหมอลำชายหญิงสองคนลำสลับกัน โดยมีเครื่องดนตรีประกอบนั่นก็คือแคน การลำมีทั้งลำเรื่องนิทานโบราณคดีอีสาน เรียกว่าลำเรื่องต่อกลอน ลำทวยปัญหาทายโจทย์ ซึ่งผู้ลำจะต้องมีปฏิภาณไหวพริบที่ดี สามารถตอบโต้ ยกเหตุผลมาหักล้างฝ่ายตรงข้ามได้ ต่อมามีการเพิ่มผู้ลำขึ้นอีกหนึ่งคน อาจเป็นชายหรือหญิงก็ได้ การลำจะเปลี่ยนเป็นเรื่องชิงรักหักสวาท พากชู้พากผัว เรียกว่าลำชิงชู้ หลังจากที่หมอลำคู่และหมอลำเพลิน ค่อยๆเสื่อมความนิยมลงไป อันเนื่องมาจากการก้าวเข้ามาของเทคโนโลยีวิทยุโทรทัศน์ ทำให้ดนตรีสตริงเข้ามาแทรกในวิถีชีวิตของผู้คนอีสาน ความนิยมของการชมหมอลำค่อนข้างจะลดลงอย่างเห็นได้ชัด จนเกิดความวิตกกังวลกันมาก ในกลุ่มนักอนุรักษ์ศิลปะวัฒนธรรมพื้นบ้าน แต่แล้วมนต์ขลังของหมอลำก็ได้กลับมาอีกครั้ง ด้วยรูปแบบที่สะเทือนวงการ ด้วยการแสดงที่เรียกว่า ลำซิ่ง ซึ่งเป็นวิวัฒนาการของลำคู่ เพราะใช้หมอลำ สองถึงสาม คน ใช้เครื่องดนตรีสากลเข้าร่วมให้จังหวะเหมือนลำเพลิน มีหางเครื่องเหมือนดนตรีลูกทุ่ง กลอนลำสนุกสนานมีจังหวะอันเร้าใจ ทำให้ได้รับความนิยมอย่างรวดเร็ว จนกระทั่งระบาดไปสู่การแสดงพื้นบ้านอื่น ให้ต้องประยุกต์ปรับตัว เช่น เพลงโคราชกลายมาเป็นเพลงโคราชซิ่ง กันตรึมก็กลายเป็นกันตรึมร็อก จนถึงกับมีบางท่านถึงกับกล่าวว่า หมอลำไม่มีวันตายจากลมหายใจชาวอีสาน
ก่อนปรากฏคือนับไก่เปือเส้นแต้มมีก่อนแหลมก่อนเหี่ยวก่อนเปียวก่อนแปลกแต่ก็คือหมดเด่นบ่มีสิ่งเลี้ยงก่อนแห่งปรากฏว่าจอนก่อนลำลำเสียงปรากฏเล่งคือฝนเล่งลิ้นแผ่นหลูนี่ลำดีลำใดท่านใจหมดตลอดสปอร์ตลำเก่งกานอป้าทาลำทุกมือนี่มีแต่หมอลำลำลำเก่งทั้งหมดสมัยหลังหมอลำบ่เก่งปัด
โอ้ยลงไม่ได้ค่ะ แต่วันนี้หมดเวลาแล้วนะคะ ต้องขออนุญาตร่ำลาคุณผู้ชมไปก่อน ขออนุญาตไปเซิงให้ม่วนซื่นตะละลา อบจอุดรธานี องค์การบริหารส่วนจังหวัดอุดรธานี ต้องขอขอบพระคุณคุณผู้ชมทุกทุกท่านที่ติดตามรับชมรายการของเรานะคะได้นาพร้อมด้วยทีมงาน ลาไปแล้วเอ้ยสวัสดีค่ะ